โอเคค่ะ น้ำเราร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการต้มเลยนะคะ นี่มันเราได้แล้วค่ะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะต้มไว้นะคะทุกคน จนกว่ามันของเราจะนุ่มนะคะ ตอนนี้คือรู้สึกได้กลิ่นหอมใบเตยแล้วค่ะทุกคน ได้ความหอมของใบเตยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้เลยนะจ๊ะ ทุกคน เนื้อมันเราได้ที่แล้วนะคะ มันเราเริ่มนุ่มแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลเลยเด้อจ้ะ ใส่น้ำตาลเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่เด้อจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่สักประมาณ 3-4 ขีดก่อนก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ เฮาซิมความหวานเบิ่งก่อนนะคะ ขาดบ่ได้ก็คือเกลือเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาเฮ็ดขนมหวาน เฮาต้องขาดเกลือบ่ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะหวาน แต่ว่ามันจะบ่นัว คือเฮาบ่ใส่เกลือนะคะพี่น้อง นะคะ เนื้อมัน เฮาสังเกตเนื้อมันเฮาจะเริ่มพุแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวรอน้ำตาลละลายให้มันได้น้ำก่อน เดี๋ยวเฮาจะมาใส่กะทินะคะทุกคน ทุกคน ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเฮาจะมาใส่กะทินะคะทุกคน เพราะมันเฮาสุกเต็มที่แล้วนะคะ กะทิมื้อนี้เฮาใส่ประมาณ 500 ml เด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ นี่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า จ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนจัดจาน เรียบร้อยจ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง จ้า มาเลยจ้า